ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพี่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมารีวิวอากิโตะนะครับผม อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะอ่าก็ ต่อจากโลกคูกาเลยนะครับนะก็เป็นอากิโตะนะครับนะเพราะว่ามันอยู่โลกเดียวกันนะครับนะก็เลยจะรีวิวให้ครบหมดทุกตัวนะครับนะอืมโอเค อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับนะก็เหมือนเดิมไม่ใส่ของนะครับอ่ะเสกบอสนะครับเอาบอสไม่มี ไม่ต้องใส่ i level ก็ได้อ่ะเลเวลเก้าสิบโอเคประมาณนี้ นะครับมาเริ่มจากตีปกติกันก่อนนะครับนะตีปกติ ปึ๊บ damage <laughs> เบามากสิบห้านะครับนะอ่าประมาณนี้อันนี้ขนาดอัพแล้วนะยังเบานะนะครับนะที่ขวากับตีปกติเหมือนกันนะครับนะตัวนี้กด combo ได้นะอ่า อ่ะต่อมาเป็น skill E กันเลยนะครับ damage ที่สี่สิบห้านะครับนะ ตู้มประมาณนี้นะครับอ่ะ ที่ขวามีไหม ก็ยังเป็นต่อยเหมือนเดิมนะครับมาต่อมาเป็น skill R นะครับ เหมือนต่อยรัวๆนะครับนะ นี่ประมาณนี้ damage อยู่เท่าไหร่แปดแปดสิบเก้าเหรอเอาเอาใหม่นะ อ่าแปดสิบเก้านะครับนะที่สุดท้ายมันจะแรงหน่อยนะครับอ่ะ อ่ะต่อมาเป็นคลิกขวานะครับนะคลิกขวา อ่ะกดผิด <laughs> เอาเอามาเอาเอาใหม่นะครับนะคลิกขวาปุ๊บ อ่ะเหมือนเป็นการโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบพื้นนะครับนะกระทืบพื้นนะครับอืม อีกรอบนึงนะ มี damage อยู่ที่ร้อยห้านะครับนะอ่าประมาณนี้ส่วน skill C เอาไว้แปลงร่างนะครับนะโอเคเราก็รีวิวร่างนี้ก่อนนะครับนะสำหรับคลิปนี้อ่า ต่อมา skill V นะครับเป็น Rider Kick แหละ โอ้ damage อยู่ที่สองร้อย สี่สิบหกมั้งอ่ะประมาณนั้นนะครับอ่ามานะ เหมือน damage มันตีตีได้เลยนะ มันโดน damage ได้ด้วยเวลาเรากด V อ่ะนะ อ่ะลองใหม่นะปึ๊บ โดนไหม อ่ะโดนอยู่ปุ้งประมาณนี้นะครับอืมใช้ยากอยู่นะ <laughs> เอาไว้เท่ได้อะแต่แบบ เอาไว้แบบ Rider Kick ยากนะครับนะ ประมาณนี้สองร้อย สองร้อยกว่าประมาณนี้นะครับอืม โอเคต่อมาเป็นแบบใส่เซตเลยแล้วกันนะครับนะมารีวิวแบบเซตกันบ้างนะหัวก็เหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะ controller ของเรานะครับนะแล้วก็จะมีส่วน เข็มขัดก็จะเป็นของอากิโตะโดยเฉพาะเลยนะ อ่าอันนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ถึงขั้นนี้ก็ damage อาจจะลดไปหน่อยนะครับนะอันนี้มันจะบวก all stat ยี่สิบห้านะถ้าเกิดเป็นอากิโตะนะครับนะอืมอันนี้ผมบวกแค่ห้านะครับนะ นี่ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นก็ใช้ได้นะครับนะแต่ว่ามันจะบวก all stat ที่สิบห้าเฉยนะครับ ต่อมาก็อันนี้เน้นติด cri แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ damage เสริมก็ใส่ของอากิโตะได้นะครับนะ ก็จะเป็นโทเทมมันนี้นี่นี้ เวลาเราตีอ่ะมันจะมี damage เสริมขึ้นมานะครับนะนี่ damage ก็จะพุ่งไปหน่อยนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากได้ติด cri ก็ไปใส่อันนี้นะครับนะอ่ะอันนี้ผมใส่นี้ของอากิโตะแล้วกันอ่ะนะครับเผื่อใครอยากเห็น damage แบบเวลามันเสริมมันได้เท่าไหร่นะอ่ะ ต่อมาฉายานะครับนะฉายาก็ perfect error แหละนะครับนะถ้าเกิดอยากติด cri นะครับ หรือไม่ใครอยากให้ skill แรงๆก็นี่ก็ได้นะครับนะบิวก็ได้นะครับนะ best match ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเอา perfect error แล้วกันนะ เพราะว่าเน้นติด cri นะครับโอเคตีปกติก่อน ปึ๊บ damage ขึ้นมาหกร้อยแล้วก็ถ้าเกิดมีวงด้วยก็จะ damage พุ่ง <laughs> นะครับนะเป็น สองหมื่น นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าผมเน้นติด cri ดีกว่านะครับนะมันเห็น damage ง่ายกว่านะอันนี้ damage มันไม่แน่นอนเนาะถ้าเกิดเป็นของอากิโตะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับนะอืม อ่ะตีปกติ ปึ๊บถ้าเกิดไม่ติดก็อยู่ที่หกร้อยถ้าเกิดติดอยู่ที่เก้าร้อยนะครับนะที่ขวาล่ะก็เหมือนเหมือนกันนะครับนะอ่า ต่อมา skill E นะครับ ปึ๊บอันนี้ไม่ติด cri อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับนะ อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ติด cri อ่ะลองติด cri ที่เท่าไหร่ ติด cri ที่ สองพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้โอเค ต่อมา skill R หกพัน นะเหมือนติด cri ขึ้นมา หกพัน นะครับนะ อันนี้ไม่ติด cri อยู่ที่ สามพัน อ่ะขึ้นมาสองเท่าอ่ะนะครับนะ อ่ะเราคลิกขวาดูนะปึ๊บ อันนี้ติด cri โอ้โหขึ้นมา ห้าพัน เหมือนเบากว่า skill ปกตินะ skill ตีแบบปกติแบบนี้เบากว่า นี่ติด cri ไม่ติดอ่ะถ้าลองติด cri ดิ ไม่ติดติด cri ยากเหมือนกันนะ skill R เนี่ย อ่ะติดละอยู่ที่ ห้าพัน ประมาณนี้อ่ะคลิกขวาขวา R ปึ๊บ สี่พัน อันนี้ไม่ติด cri นะครับ <laughs> ถ้าเน้นติด cri ก็นี่ประมาณนั้นนะครับนะโอเคต่อมาเป็น skill V เล่นยากหน่อยนะ skill V อ่ะขึ้นเป็นหมื่นนะครับนะหมื่นสองเบาอ่ะแล้ว <laughs> ร่างแรกเบาทุกตัวนะครับนะ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับนะเอามาเล่นได้อยู่นะ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับนะเล่น ชิวๆอ่ะนะครับ skill ก็ใช้ mana ไม่เนาะไม่ไม่เยอะนะครับนะ เนี่ยเล่นต่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ combo ไปแบบประมาณเนี้ยนะครับนะ ปึ๊บปูมก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันเรียกว่าเป็นร่างทางผ่านแล้วกันนะ <laughs> เป็นร่างทางผ่านเอาไปร่างอื่นนะครับนะก็ยังไงทุกคนก็ต้องทำนะถ้าเกิดใครอยากจะทำร่างอื่นของอากิโตะนะครับก็เอามาเล่นได้นะแบบหนุกๆนะครับนะแบบชิวๆอ่ะ นะหรือว่าใครแบบมาเอา damage เพิ่มก็เป็นแสงของอากิโตะดีกว่านะเออ เนี่ยนะครับนะนี่ damage เสริมขึ้นมาเห็นไหมขึ้นมา สองหมื่น เลยนะครับนะ อ่ะ Rider Kick ติดคิปุ๊บนี่สามหมื่นนะสี่หมื่นนี่ได้อย่างนี้ก็ได้นะเอา damage มาเสริมได้นะครับนะ แล้วแต่คนเลือกใช้นะสำหรับโทเทมนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดส่วนหัวกับตัวก็จะประมาณนี้นะครับนะ อ่ะสองอันนี้ก็อยู่ถาวรนะครับนะหาได้ตลอดนะครับนะอ่า อ่ะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีอันเนี้ยนะครับ controller ก็สามารถใช้ได้กับ all stat ได้เหมือนกันนะหรือว่าจะสาย melee ก็ได้อ่ะใส่โอ๊ตนะครับนะ อันนี้เน้นตีแรงนะครับเน้นแบบตีปกติแรงขึ้นนะครับนะเห็นไหมโอ้โหขึ้นเป็นหมื่นอ่ะนะครับนี่ อันนี้ตีปกติเน้นตีปกตินะสำหรับหัวโอ๊ตนะครับนะไม่ก็ถ้าเกิดไม่มี controller อีกอย่างหนึ่งก็แบงค์ไรเดอร์นะครับนะบวกสิบ all stat นะครับนะใช้ได้เหมือนกันนะอ่ะ damage มันก็อาจจะลดหล่อนลงมานะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับมามารีวิวอากิโตะนะครับนะอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับนะ skill มันไม่มีอะไรเยอะนะครับนะแถมเป็นตัวเริ่มต้นด้วยแหละนะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับนะแต่ว่ายัง ถามว่าเอาไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับนะถ้าเกิดใครทำร่างอื่นได้ก็เล่นร่างอื่นถึงน่าจะแรงกว่านะครับนะร่างนี้เอาไว้เป็นทางผ่านแหละนะครับนะ อ่ะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับนะไม่ได้แย่นะ และสำหรับตอนนี้ผมก็เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับสมาชิกก็จะมี Discord ให้สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามอะไรได้นะครับนะแล้วก็ติดตามข่าวสารของเกมได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับสมาชิกก็เริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะก็เป็นการสนับสนุนช่องนะครับผม หรือไม่ใครอยากสนับสนุนฟรีก็แค่กดไลค์กด sub หรือว่ากดแชร์ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า